คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เซียนหนองคายงวดที่แล้วของเพิ่นวิ่ง 2 กับ 3 นะคะ เลขในตารางของเพิ่นเข้าเทิงบนเทิงล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เซียนหนองคาย เลขในตารางของเพิ่นน่ะเข้าทั้งบนทั้งล่าง ตารางของเพิ่นสิมีข้างบนมี 8 มี 2 มี 5 ข้างล่างมี 6 มี 1 มี 3 นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งของเพิ่นวิ่งที่ 2 กับ 3 ปรากฏว่าเลขออก 68 แล้วก็ 36 นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายนะคะ อาจารย์เซียนหนองคาย เลขตารางเพิ่นบ่เคยพลาดจักเทื่อเด้ค่ะท่านผู้ชม ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ จับคู่เพิ่นอาจจะผิดแน่ แต่ว่าเลขตารางเพิ่นบ่เคยพลาดนะคะ เดี๋ยวแอดสิเอาลงให้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะว่า ระหว่างงวดเก่ากับงวดใหม่ เดี๋ยวแอดเอาลงให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่ผ่านมาของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เมื่อกี้นี้นะคะ เลขในตารางของเพิ่นก็จะมี 8 มี 2 มี 5 ข้างล่างก็จะมี 6 มี 1 มี 3 นะคะ ตัววิ่งอาจารย์เซียนหนองคายเพิ่นให้วิ่ง 2 กับ 3 ปรากฏว่ามันเข้าเทิง 36 เข้าเทิง 68 นะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 อาจารย์เพิ่นให้มาแล้วนะคะ ดูไปพร้อมๆ กันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ นี่คืองวดของวันที่ 17 มกราคม 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ในตารางข้างบนก็จะเป็น 5 6 7 ข้างล่างคือ 9 3 4 ตัววิ่งคือ 5 กับ 6 นะคะ สำหรับตัวจับคู่ก็มี 56 59 74 64 67 แล้วก็ 63 ตัวกันคือ 75 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 564 967 แล้วก็ 567 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคาย เพิ่นเน้นว่าล่างหลายกว่าบนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่ง เพิ่นเน้นมาอยู่ในนี่จับคู่คือ 56 แล้วก็ 67 นะคะ เลข 3 ตัวเพิ่นเน้นไปที่ 567 นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ เพราะว่าเลขอาจารย์เซียนหนองคายบ่เคยพลาดจักเทื่อ โดยเฉพาะในตารางจะไม่พลาดนะคะ เพิ่นก็พัฒนาปรับปรุงสูตรเพิ่นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือของอาจารย์เซียนหนองคาย ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนำไปเฮ็ดการบ้าน นำไปเฮ็ดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลข ไปคัด ไปพิจารณาเบิ่งว่าตรงกับของอาจารย์ใด หรือเฮาสิคัดออกมาจักโต เน้นตัวใดประมาณนี้นะคะ คืออย่างเที่ยวก่อนมันก็เข้าเทิงบนเทิงล่าง แต่ว่าบนล่าง บนหรือล่างนี่บ่พลาดแน่นอนนะคะ ต้องมาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ได้พิจารณาอยู่ในตารางนะคะ ก็ขอให้เฮ็ดการบ้านพอสมควรนะคะ เพราะว่าเลขอาจารย์เซียนหนองคายในตารางไม่พลาด ไม่เคยพลาดเลยนะคะ ปีหนึ่งนี่สิน้อยที่สุดละ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ ว่าตัวเลขแนวทางอาจารย์เซียนหนองคาย เอาอยู่ในตารางมันนะคะมาวิเคราะห์ มาเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์อื่นลองเบิ่ง แอดก็จะเฮ็ดการบ้านคือกันค่ะ ซึ่งในตารางก็มี 5 มี 6 มี 7 ข้างบน ข้างล่างก็จะมี 9 มี 3 มี 4 เพราะฉะนั้นเฮานำมาเฮ็ดการบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อจะได้คัดตัวเลขให้มันน้อยลงค่ะท่านผู้ชม ตัวเฮาก็เอาจากตัววิ่งของเพิ่น วิ่งเพิ่นวิ่ง 5 เนาะค่ะเนาะ 5 มันหาได้ตัวใด เอามาคัดเบิ่งลองเบิ่งก็ 53 54 56 57 59 นะคะ 6 ก็จะมี 63 64 65 67 69 นะคะ เอาไปตั้ง ถ้ามันชนกับของผู้อื่นบ่ ชนกับของอาจารย์อื่นบ่ ถ้าชนก็จัดเลยนะคะ เที่ยวที่แล้วนะคะ ตัวที่มันชนก็คือ 36 36 นี่ชนหลายนะคะ 36 กับ 68 นะคะ แต่อาจารย์เพิ่นก็ให้ 86 มันก็ออก 68 นะคะ ตัววิ่งเพิ่นน่ะก็สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 2 กับ 3 มันก็มา 3 นะคะ เที่ยวนี้เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 6 มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เอาไปไว้พิจารณากับอาจารย์อื่นนำพร้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วถ้าถูกใจก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆแม่นๆ จากทางช่อง และก็เป็นขวัญกำลังใจให้แอดที่สิไปนำหาตัวเลข เอาตัวเลขจากอาจารย์จากเซียนต่างๆ จากหลวงปู่จากสำนักต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เป็นแนวทางในการพิจารณาเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ และงวดต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอให้โชคดีตลอดปี 2565 นะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนหนองคายที่ได้ให้แนวทางตัวเลขนะคะ มาให้แอดได้เป็นสะพานบุญเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้นำไปพิจารณาเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งนะคะ เป็นแนวทางในการคิดวิเคราะห์ตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากที่ติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ